เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเล็กคือคือนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว ผลมังกร V หนึ่ง เลเวลตันนะครับผมก็แปลงร่างกันเลยอย่ารอช้าโอ้ย จิ้งเหลนฟ้าตาเหลืองเออ ลมหายใจมังกร เอา skill สอง ควงสวรรค์ skill สาม สี่ กรีดร้อง skill สี่ดาวตก โอ้ ดาวตกดาโก้ skill ห้า ระเบิดคิมสัน ว้าว โอเคการรีวิวก็มีประมาณเท่านี้เราไปหาเราไป เข้าสู่ช่วง mini fight กันเลยนะครับผม เดะโอเคนะครับผมแล้วก็มาหาสู้ mini fight กันนะ รีวิวเสร็จแล้วก็มาหาต่อสู้ด้วยกัน หาแบบว่าใครจะ fight ใครจะ fight ผมไม่รู้ผม fight แน่นอน อืมอืมหนอนเลยหนอนบุ้งก่อนเลยชัยชอนชัยชอนชัย ชอนชัยครับชอนชัย ชอนชัยชอนชัยแล้วสะบัดไปหนึ่งสะบัดไปหนึ่งเสือเหรอเสือ เสือเหรอเสือเหรอ เสือเหรอ เออเสือเหรอเสือเหรอเสือก็โดนดิเสือโดนดิเสือก็โดนดิ เสือก็โดนเสือก็โดน เสือไปไหนแล้วเสือไปไหนแล้วเสือกันกัน อยู่ไหนแล้วล่ะ สายฟ้าสายฟ้าเหรอขอหน่อยดินี่นี่นี่เออสายฟ้าเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นเสือไม่ใช่เหรอ ไปไปควงสว่านควงสว่าน ไปไหนละ หนีหนี เฮ้ยมันไม่ได้หนีนะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเราต่อยรัวต่อยรัวใส่มาแล้ว มังกรนอนหงายเป็น ขี้เลย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย โดนนั่นน่ะโดนนะอันตีอันตี ควงสว่านควงสว่านควงสว่านควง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  ควงสว่านควงสว่านโป๊สะบัด ยิงไปเลยโดนไม่โดนไม่รู้ เอ้ยอะไรเอาหนีหนีหนี ยิง อืมคำรามใส่อัด โอ้โหมันก็ตามยากเกินนะ ยิงไปเลยอัดไปเลยเก้าสิบ โดนแล้วครับผมโดนเหมือนกันครับ หนอนชัยหนอนหนอนชัยหนอนบุ้งชัย ชัยเป็นไส้เดือน ไอ้โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันก็โดนเหมือนกันน่ะ ก็โดนเหมือนกัน ยิงไปเลยขึ้นฟ้า อะไรอะไรอะไร โดนไปดิโดนไปเต็มๆเลยอันติไปเลยคำราม ตายไปซะสายฟ้างั้นเลย ยิงอืม ยังไงยังไง ปล่อยมาสิปล่อยมาสิ ปั่นเลยปั่นเลยปั่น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 เอื้อ ยังไงอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ยิง อืมเก้าสิบ ยิง ไปพ้นไปแล้ว เอ้ยหืมชัยชอนชัยชอนชัย สายฟ้าเหรอชอนชัย เอ้ย หายไปซะ โอเคครับผม mini fight ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวจะโดนกระทืบต่อ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมไปแล้ว